รวมเรื่องราวในโลกฟุตบอลสุดเด็ดกับ 007 Sport 007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับเบอร์ 66 แห่งแอนฟิลด์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ในวัย 23 ปี เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก้าวมาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของลิเวอร์พูลได้อย่างน่าภาคภูมิใจ นี่คือผลผลิตของสโมสรที่ติดตามเชียร์ทีมมาตั้งแต่วัยเยาว์ นอกจากฟอร์มการเล่นที่ดีวันดีคืนแล้วนั้น เขายังช่วยทีมผลิตสกอร์และแอสซิสต์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ แน่นอนว่าอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั่นก็คือหมายเลข 66 นั่นเอง ถือว่าเป็นเบอร์ประจำที่เป็นที่นิยมในหมู่แฟนบอลเป็นอย่างมาก โดยสาวกของลิเวอร์พูลพากันไปสกรีนชื่อและเบอร์ของดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้กันอย่างมากมาย โดยช่วงเวลานี้เราลองไปดูที่มาที่ไปของเสื้อหมายเลข 66 กันหน่อยว่า เป็นตัวเลขที่มีความสำคัญกับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยังไง พร้อมกับความรักและความหลงใหลในเสื้อหมายเลขนี้ของเขาอีกด้วย ความฝันสูงสุดของเด็กสายเลือดสเกาเซอร์คงไม่มีอะไรมากไปกว่าการไต่เต้าจากระบบอะคาเดมี่และก้าวไปเล่นในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล นอกจากจะเป็นการรับใช้ทีมท้องถิ่นแล้ว ยังถือว่าเป็นการเติมเต็มความฝัน ด้วยการมีตราสโมสรที่ตัวเองผูกพันแปะอยู่บนหน้าอกข้างซ้าย กระทั่งในช่วงปี 2016 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในวัย 18 ปี ลงสนามในนามทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงอย่างเป็นทางการครั้งแรก นัดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ในรายการลีกคัพ พร้อมสวมเสื้อหมายเลข 66 ลงประจำการทางกราบขวา ส่งผลให้เบอร์นี้มีคุณค่าทางความรู้สึกของเขาเป็นอย่างมาก เทรนต์ออกมาย้อนความทรงจำว่า ย้อนกลับไปในเวลานั้นน่ะผมเพิ่งเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่อะนะ แม้จะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักทว่าผมก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น ยังไงก็ตามมันก็ไม่ได้มากเท่าที่คุณคิดหรอก มันมีอยู่ช่วงบ่ายวันหนึ่งนะ ผมเดินอยู่แถวซิตี้เซ็นเตอร์ ผมเหลือบไปเห็นเด็กคนหนึ่งที่สวมเสื้อของลิเวอร์พูล เด็กคนนั้นอายุประมาณ 10 ขวบเอง เขายืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกล หลังจากนั้นเขาก็หันหลังมาทำให้ผมเห็นหมายเลข 66 พร้อมกับมีชื่อของผมบนหลังเสื้อ พระเจ้าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กคนนั้นใส่เสื้อของผมเทรนต์กล่าวด้วยหัวใจที่พองโตพร้อมกับได้เรียนรู้แล้วว่าการได้เป็นฮีโร่ของใครสักคน ความรู้สึกมันช่างดีแบบนี้นี่เอง นั่นก็ถือว่าเป็นพลังเชิงบวกช่วยให้เขางัดฟอร์มการเล่นในสนามออกมา พร้อมกับมีความรู้สึกว่าหมายเลข 66 มีคุณค่าทางจิตใจ จากวันที่เปิดตัวในฐานะนักเตะทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก จนถึงวันนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กลายเป็นแบ็คขวาตัวหลักของสโมสร โดยพาทีมมีปีที่มหัศจรรย์ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สโมสรโลก และยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แต่หนึ่งสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือหมายเลข 66 ยังคงปรากฏหลังเสื้อของเขาเหมือนเดิม ไม่มีทีท่าว่าเขาจะเปลี่ยนใจเลย เรื่องดังกล่าว ลีแรดคลิฟผู้ประสานงานด้านชุดแข่งขันและอุปกรณ์ของลิเวอร์พูลออกมาเผยว่า ตามธรรมเนียมปฏิบัติเมื่อมีเด็กสักคนตบเท้าเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีม พวกเขามักจะถูกเลือกให้สวมเสื้อหมายเลขจำนวนเยอะๆ เหตุผลทั้งหมดเป็นเพราะสโมสรไม่อยากให้ตัวเลขน้อยๆทำให้นักเตะหลงระเริงไปว่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการแจ้งเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างก็เป็นเหตุผลในแง่ของจิตวิทยา และการรั้งนิสัยใจคอให้มีความติดดินด้วย แรดคลิฟเพิ่มเติมว่าส่วนมากของนักเตะดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่จนมีตำแหน่งภายในทีมแล้ว มักจะยื่นเรื่องกับร้องขอหมายเลขเสื้อในตัวเลขที่น้อยลง เพราะบรรดานักเตะชุดใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้หมายเลขเยอะๆกันเท่าไหร่ เว้นแค่เพียงเจ้าหนูหมายเลข 66 ที่ไม่เคยติดต่อและเข้ามาพูดคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อเลยแม้แต่ครั้งเดียว ภาพที่นักเตะหมายเลข 66 ชูโทรฟี่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขึ้นเหนือศีรษะทำให้ทางแรดคลิฟอดภาคภูมิใจไม่ได้เลยว่า นี่คือผลผลิตและเลือดเนื้อเชื้อไขที่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย นอกจากนี้เทรนต์เป็นคนที่สโมสรอยากให้ทำอะไร เขาก็พร้อมน้อมรับมันแต่โดยดี เพราะสำหรับเขาแล้วการได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลมันคือความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด และสิ่งที่สโมสรมอบให้คือของขวัญที่ดีที่สุดของตัวเขาเองแล้วเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กล่าวว่าการได้เห็นเด็กคนหนึ่งในเสื้อหมายเลข 66 ของผมนั้น ผมก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกออกมายังไงดีนะ ว่ามันมีความหมายกับผมมากขนาดไหน ผมกลับไปถึงบ้าน ผมรีบเล่าเรื่องนี้ให้ครอบครัวฟัง ข้อดีของการอยู่บ้านคือ คุณไม่ต้องโทรหาคุณพ่อและคุณแม่ เมื่อมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คุณสามารถบอกพวกท่านก่อนเข้านอนได้เลย จนถึงตอนนี้เมื่อผมเห็นเด็กๆสวมใส่เสื้อเบอร์ 66 มันยังคงมีความหมายมากมายสำหรับผม ทุกคนที่มีเสื้อของผม ทุกคนที่มีเสื้อลิเวอร์พูลบ่งบอกว่าผมติดค้างพวกเขาอย่างมาก ผมติดค้างความพยายามแบบสุดความสามารถของผมเอง เพราะผมคือส่วนหนึ่งของพวกเขา และพวกเราคือสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับความหมายของเบอร์เสื้อหมายเลข 66 ของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ และหากเพื่อนๆสนใจแอปดูบอลอัปเดตข่าวสารฟุตบอลตลอดเวลาไม่พลาดทุกแมตช์ถ่ายทอดสดทุกลีกก็สามารถเข้าไปโหลดแอป 007 Sport กันได้เลยนะครับ มีทั้งระบบ iOS และระบบ Android รับรองได้ว่าคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารของวงการกีฬาแน่นอน ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง 007 Sport กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ